นายกรัฐมนตรีย้ำบนเวทีโลกนะครับว่าไทยแลนด์พร้อมแล้วครับสำหรับการลงทุนและความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจครับ ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมเอเปกครั้งที่ 31 ที่ประเทศเปรูนะครับ คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้สรุปภาพรวมของภารกิจในครั้งนี้ครับ โดยเฉพาะในเวทีหารือกับสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกครับ นายกบอกว่าหลายบริษัทนั้นสนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเป็นอย่างมาก และทางนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนภาคเอกชนให้มาลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในธุรกิจด้านเทคโนโลยี AI Semiconductor และ Data Center นะครับ และยังได้มีโอกาสพูดคุยกับ 3 บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Microsoft และก็ Google ที่สนใจจะมาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มเติมครับ โดยตลอดระยะเวลา 3 วันของการประชุมนะครับ นายกรัฐมนตรีบอกว่า ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยเป็นอย่างมากครับ เพราะได้มาย้ำถึงศักยภาพของประเทศไทยในเวทีโลก ว่าประเทศไทยนั้นพร้อมแล้วนะครับสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศและสมาชิกเอเปกครับ